ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ หมอแกนโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ดูดวงให้คุณผู้ชมสำหรับคนที่อยากจะดูดวง ยี่สิบห้า นาที สี่คำถามนะครับ ถามได้ทุกคำถามนะครับคำถามยอดฮิตส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวเรื่องของเมื่อไหร่จะรวย ก็คือจะรวยเมื่อไหร่ ทำอะไรแล้วจะรวย อยู่ที่ไหนแล้วรวย แล้วจะมีคู่แท้ไหม หน้าตาอย่างไร ชื่ออะไร ผมบอกได้หมดเลยนะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้คำตอบนะครับ สำคัญที่สุดเราต้องมีบุญสัมพันธ์กัน แล้วเราก็นัดเวลาดูดวงกัน ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โพเพทัส สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ P O P A T A S สองศูนย์สองหนึ่ง อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ไม่กู้ไม่ยืมไม่ขอไม่ลำบากใจ คือไม่ลำบากเรื่องการเงิน ไม่ลำบากใจแล้วก็พร้อมที่จะดูดวง ก็ยินดีที่จะดูให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครลำบากก็อยากจะให้คุณผู้ชมที่ดูรายการผมหรืออยากจะดูดวง เอาเงินไปหมุนเงินก่อน หรือเอาเงินไปเพิ่มมูลค่า ซึ่งผมพูดบ่อยๆหลายๆครั้งว่าเราสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าจากเงินที่เราได้จากรายได้จาก การทำงานเงินเดือน หรือการทำงานรับจ้าง เราก็สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าก่อนที่นำไปใช้จ่าย ก็คือการไปซื้อสกุลเงิน เงินสกุลต่างประเทศที่ผมแนะนำนะครับ มีเจ็ดสกุลเงินโดยหลักการนะครับ เช่นเงิน ยู เอส เงินแพล ของอังกฤษนะครับ เงินออสเตรเลีย เงินสิงคโปร์ เงินนิวซีแลนด์ แล้วก็เงินยูโร เงินสวิสฟรังก์ก็คือของสวิตเซอร์แลนด์ อีกสองสกุลเงินที่น่าเล่นนะครับ ก็คือเงินญี่ปุ่น เงิน เอ่อ เขาเรียกว่าเยน เยนเนาะ แล้วก็เงินริงกิต มาเลเซียนะครับ คือเรียก Malaysian ริงกิต ฉะนั้นคุณผู้ชมก็ลองไปเล่นทำกำไรแบบ สามสิบ สตางค์ขั้นต่ำนะครับ อย่าปล่อยให้เงินมันแบบถืออยู่กับมือ แล้วก็รอให้มันขึ้น ห้าสิบ สตางค์บาทหนึ่ง สองบาท กินระยะเวลาไป สามสิบ วัน สอง เดือน สาม เดือน เพื่อที่อยากจะให้เงินมันขึ้นไปบาท สอง บาท อย่าทำนะครับ เพราะว่าโอกาสมันขึ้นมีครับแต่ยาก แต่ผมต้องการให้คุณผู้ชมเนี่ย ซื้อขายบ่อยๆ ทำกำไรเป็นครั้ง โดยเฉพาะถ้าเราทำกำไร สามสิบ สตางค์ สิบ ครั้งเราก็ได้ สาม บาทแล้ว ในรอบ สิบ ครั้ง แต่ถ้าเรารอเดือน สอง เดือนเพื่อให้มันขึ้นบาทหนึ่งหรือ แปดสิบ สตางค์ เดือนสองเดือนนั้นเนี่ยเราสามารถทำกำไรอาจจะสามครั้งสี่ครั้งก็ได้ ซึ่งมันมากกว่า นะครับ ฉะนั้น อันนี้ผมสอนฟรีอยู่แล้วแต่ถ้าใครอยากจะกำไรมากกว่าที่เห็นในอัตราแลกเปลี่ยน อัตราแลกเปลี่ยนที่เราเห็นการซื้อการขายของ superrich dot com superrichthailand dot com เป็นสีเขียวนะครับแอปพลิเคชัน ไปโหลดมาดูได้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นสกุลเงิน ทางขวามือก็คือตอนเราไปซื้อ ทางซ้ายมือก็คือตอนเราไปขาย ฉะนั้นเมื่อเราซื้อเราก็ดูขวามือ เมื่อเราขายเราก็ต้องดูว่าเราซื้อมาเท่าไหร่ แล้วก็ดูฝั่งซ้าย เพื่อที่จะทำการขายคืน การขายคืนเราก็แค่กำหนดไว้ว่ากำไรสามสิบสตางค์ แต่นี่คือ พื้นฐาน กำไรแบบพื้นฐานง่ายๆแต่ถ้าคุณผู้ชมได้เรียนกับผม ความลับของการทำกำไรแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ บางทีเราเห็นตัวเลขกำไรสามสิบสตางค์แต่ไม่ใช่ละครับเรากำไรเป็นบาทสองบาทด้วยซ้ำ เรากำไรมากกว่านั้นอีกเยอะ แต่มันเป็นความลับเฉพาะคนที่พร้อมถึงจะเรียนนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะดูดวงก็ติดต่อได้ใครอยากจะเรียนวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศก็ได้